พ่อ ถ่ายเด้ พ่อถ่ายเด้ แล้วพ่อถ่ายสักอย่าง เป็นแบบ สีเขียวเป็นแบบ เป็นแบบแอปเปิ้ล
อร่อยไหม เป็นกลิ่นอะไร
สีแดงไงเป็นแบบสตรอเบอรี่
มันเป็นรสสตรอเบอรี่ พ่อชิมหน่อยได้ไหม
ไม่เหยียบตอนไหนนะอาจจะเป็นเมื่อวานเราเดินแถวๆนี้ ไม่เก็บลูกแพรก็หรอ
หมดแล้ว
ที่มันเป็นเรื่องแล้ว <laughs> ในการรถไป
นี่เอ๊ะ ลูกดาวดินออกออกมาแล้ว
ไหน ไหนหันมา ลูกตาปรินออกมายัง
ที่กล้องดูมันจะได้ขับรถไปซื้อไหม
ลูกดาวดินออกมาแล้วอะ มันนุ่มนี่มาแต่เป็นสีเรียบไป
เป็นรสอะไร
ปะปะจ๋าลี
อร่อยไหม อ๋อจริงด้วยแล้วก็ตาดีด้วย